โอเคครับผมครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเลยครับสู่ช่อง Easy Man อีกครั้งหนึ่งนะครับแล้ววันนี้นะครับผมเราก็เข้ามาอยู่ใน ID ของ Roy นะครับผมเพื่อนคนจีนที่น่ารักของผมนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้นะครับตามนัดเลยนะครับผมจะมารีวิวเจนอสสุดโหดของ Roy นะครับผมอาวุธ4ดาวสุดจ้าบนะครับก่อนเริ่มกันนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์ครับแล้วกด Subscribe รวมถึงกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้นะครับมาไปดูกันเลยครับ โอเคครับผมนี่ก็คือเจนอสของ Roy นะครับผมพลัง7 ล้าน1แสนนะครับผมแล้วก็นี่ครับอาวุธ4ดาวนะครับผมในยกเครื่องใหม่เลยนะครับสำหรับเจนอสตัวนี้นะครับตรงนี้ก็เป็นในส่วนของ HP 3 แถวนะครับผมแล้วก็อัตรา critical 3 แถวนะครับผมแล้วก็ในส่วนของอัตรา damage 3 แถวด้วยนะครับซึ่งก็เล่นเป็นเหมือนเดิมเลยนะครับผมที่อัปเกรดมาก็เล่นเป็นในส่วนของอาวุธ 4 ดาวนั่นเองนะครับเลือดอยู่ที่7ล้าน2แสนนะครับผมพลังโจมตีอยู่ที่520,000นะครับแล้วก็อัตรา critical อยู่ที่ 90% มาเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับว่า PVP เป็นยังไง โอเคครับนี่ก็เข้ามาสู่ PVP กันนะครับผมเดี๋ยวขอจัดทีมเป็นแบบ Boost Damage เจนอสสุดๆเลยนะครับผมเพื่อที่จะให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้รับชมแบบ Maximum Damage นั่นเองนะครับผมนะก่อนที่จะไปลองทีมจริงกันนะครับผมนะเราจะ Boost Damage ยิงกันก่อนนะครับ โอเคครับผมสำหรับเกมแรกครับท่านผู้ชมครับมาดู Ultimate Skill ของ Roy นะครับไม่รู้จะแรงขนาดไหนครับสำหรับอันอัปเกรดมาและ Ultimate Skill จากทางฝั่งเด็กดอกครับ1ทีครับตามไปด้วยจัสติสแครชครับกับทางฝั่งมูเมงไรเดอร์แล้วก็ Ultimate Skill ครับจากแจนอของ Roy ยิงขึ้นฟ้ามาดอกแรก100โอ้100 ล้านครับมาเปิดมาจังหวะแรก100 ล้านเลยท่านผู้ชมครับหายหมดแผงครับแบบนี้น็อกไปหมดทีมแล้วนะท่านผู้ชมครับแล้วก็ Ultimate Skill จากเกลโรไป1ทีเรียบร้อยครับปิดเกมไป มาในแมตช์ที่2นะครับมาดูความแรงของ Roy กันนะครับว่าจะทำได้ damage เท่าไหร่ครับสำหรับเจนอสยกเครื่องแบบนี้ครับแล้วก็ ultimate skill จากเด็กดอกเหมือนเดิมเลยนะครับติดบทขยี้แล้วก็ติด stun ไปครับทางฝั่งยุงแดงแล้วจะติดแครชครับ ultimate skill ยิงขึ้นฟ้ามาจังหวะนี้ยิงระเบิดมาเรียบร้อยครับ82 ล้าน damage ครับนั่นแหละครับท่านผู้ชมครับ โอ้โห82 ล้าน damage ครับยกเครื่องมาใหม่เลยท่านผู้ชม มาครับมาต่อกันต่อเนื่องเลยนะครับสำหรับ combo boost damage ของเจนอสนะครับแมตช์นี้เป็นแมตช์ที่ 3 เลยนะครับ ultimate skill จากเด็กดอกเหมือนเดิมเปิดมาจะติดแครชครับกับทางฝั่งของวูเมงไรเดอร์แล้วก็ ultimate skill ยิงขึ้นฟ้า โต้มา 100 อีกแล้ว 100 ล้านครับดูภาพ slow motion กันแบบนี้ 100 ล้านครับโอ้โหหายหมดแผง เอาละครับผมมาเกมนี้กันต่อเลยนะครับท่านผู้ชมครับ damage เท่าไหร่ครับมาดู damage ของ Roy กันเด็กดอกครับเปิด skill มาจังหวะนี้แล้วก็ทางฝั่งจามุงไรเดอร์จะติดแคชครับแล้วตามมาด้วยทางฝั่งเจนอสครับยิงขึ้นฟ้ามาแล้วเปิดมาเท่าไหร่91 ล้านครับโอ้โหแรงจัดจัด91 ล้าน damage ท่านผู้ชม นี่แหละครับผมความแรงของจีนอสนะครับผม Roy ครับแหมอาวุธ4ดาวครับท่านผู้ชมครับของจริงครับ ต่อกันมาเลยนะครับผมนะสำหรับการ combo damage boost แบบนี้นะครับรอบนี้เอาละครับอีกฝั่งหนึ่งมีทัตสึมากิร่าง2ด้วยนะผู้ชมครับดูดิว่าจะทน damage จีนอสไหวหรือเปล่าครับสำหรับทัตสึมากิร่าง2แล้วยิงขึ้นฟ้ามาระเบิดโอ้92 ล้านครับ90 ล้านแตกอีกแล้วท่านผู้ชมครับไม่ถึง100 ล้านแต่ก็92 ล้านครับ โอ้นี่แหละครับผมหายหมดแผงเลยฮะโอเคครับมารอบนี้เจอทีมอันดับ top five ของเซิร์ฟเวอร์นะครับท่านผู้ชมครับแหมทางฝั่งเขานี่ทีมเต็มมาเลยครับท่านผู้ชมครับมียุงแดงมีทัตสึมากิครับแต่ว่า Roy ครับตัว damage เป็นจีนอสตัวเดียวเท่านั้นแล้วยิงขึ้นไปมาจังหวะนี้77 ล้าน damage ครับเอาละครับอีกฝั่งหนึ่งทัตสึมากิร่าง2กับยุงแดงสู้ไปเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ ultimate skill จากฝั่งเกลเดเกโร่นะครับผมคิวบิกพลังทลายนะครับเรียบร้อยมาหนึ่งทีแล้วลง trade คืนมายิงขึ้นกันไปบ้างครับทางฝั่งของ Roy โดนไป54 ล้าน damage ครับเอาละครับด้านนี้ครับนี่เป็น skill จากฟินิกแมนนะครับผงลูกไฟมาด้านหลังครับ3ล้าน damage นะครับทางฝั่งของ Roy ครับไม่มีลูกไฟใช้นะท่านผู้ชมครับ เอาละครับต่อไปต้องสู้กันใน phase ที่2นะครับอีกฝั่งหนึ่งคิวบิกพลังทลายมาหนึ่งทีครับทางฝั่งเกลเดเกโร่ครับ ทางฝั่ง ultimate skill จากทางฝั่งวอชด็อกแมนหมาเฝ้าบ้านฟาด Roy มา6ล้าน9แสน damage ครับเอาละครับ ultimate skill ใน phase ที่2ยิงขึ้นไป มาเท่าไหร่29 ล้าน damage โอ้โหเก่าแทบสุดเอาละครับจีนอสยังยืนได้อยู่ครับอีกฝั่งหนึ่งนะครับคิวบิกพลังทลายรอบหนึ่งแล้วก็โดนยิงสวนกลับคืนมาเหมือนกันครับทางฝั่งของ Roy ยิงขึ้นมา12 ล้าน damage ครับอีกฝั่งหนึ่งแรงใช่เล่นเลยนะท่านผู้ชมครับเอาละหงลูกไฟมาหนึ่งทีครับ1ล้าน3แสน damage สบายๆครับทางฝั่งของ Roy ยังสู้ได้อยู่ครับแล้วก็ยิง phase ที่3ครับจังหวะนี้ยิงเกม phase ที่3โต้มา10 ล้าน damage ครับเรียบร้อยครับ โอเคครับมารอบนี้นะฮะเดี๋ยวจะจัดทีมจริงมาด้วยเลยนะครับสำหรับ Roy นะครับ เล่นมาเป็นทีมจริงเลยนะครับผมนะแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับไปสู้กับ top five ของเซิร์ฟเวอร์นะครับผมว่าจะเป็นยังไงบ้างครับเวลาเล่นทีมจริงนะครับ damage อาจจะไม่เท่า ที่ผ่านมานะครับเพราะว่าเล่นทีมแบบพึ่ง damage ตัวอื่นด้วยครับท่านผู้ชมครับ โอเคจัดทีมเป็นยุงแดงกับทัตสึมากิร่าง2นะครับแล้วก็จีนอสอยู่ด้านหลังนะท่านผู้ชม มาเดี๋ยวไปดูกันครับเป็นไง โอเคครับมาลองเล่นทีมจริงกันบ้างนะครับผมอีกฝั่งหนึ่งนี่ก็เป็น top five ของเซิร์ฟเวอร์เหมือนเดิมเลยนะครับอันนี้เป็น skill จากหมาเฝ้าบ้านแม่ของ Roy ครับปาดบอลจังหวะนี้โอ้โหแรงจัดๆครับ15 ล้าน damage บอกเลยว่าแรงทีนี่บ้านแทบแตกแล้วปาดไปหนึ่งทีครับตรงนี้เกโรเกโรตามด้วยเป็น skill จากทางฝั่งทัตสึมากิร่าง2ครับยกหินขึ้นมาแล้วระเบิดไปก่อน1ทีครับ10 ล้าน damage ติด curse ทั้งหมดโอ้โห6ตัวละครครับติด frost กันหมดเลยแล้วยิงขึ้นซ้ำไปหนึ่งทีโต้มา48 ล้าน damage ครับโอ้โหแรงจะจัดแรงจะจัดเอาละครับปาดคืนมาหนึ่งทีเหมือนกันครับทางฝั่ง Roy ครับยิงดอกแรกคืนไป6 target ครับโต้มาหนึ่งที โอ้52 ล้าน damage ครับแรงใช้เล่นเหมือนกันเอาละครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ Roy ค่อนข้างเสียเปรียบนะท่านผู้ชมครับโดนยิงทัตสึมากิไปแล้วครับตัว damage อย่างทัตสึมากิครับ เนี่ยแล้วก็โกแคสึครับไล่เอาเข่ากระแทกไปหนึ่งทีแล้วทั้งฝั่งของยุงแดงของเขาครับติดฟอสตายไปเรียบร้อยครับ แล้วหมาฟาบันแมนก็ยังยืนยื้อได้อยู่นะท่านผู้ชมครับติดไม่ย่อท้อครับ แล้วลองสู้กันต่อใน phase ที่2ครับท่านผู้ชมครับ อันนี้เป็น skill จากหมาเฝ้าบ้านแมนของ Roy ครับวอชด็อกแมนเปิดมาก่อนจังหวะแรกใน phase ที่2ปาดมาหนึ่งที5,900,000 damage ครับเขาบินไปแล้วครับด้านนี้เจนอสของเขาครับยิงขึ้นมาใส่ Roy ครับ28 ล้าน damage ครับ เจนอสขึ้นมาคืนเหมือนกันทางฝั่งของ Roy ยิงขึ้นไปคืนมา13 ล้าน damage เจนอสบินไปเรียบร้อยครับเหลือโกแกสึตัวสุดท้ายครับทางฝั่งของเขาครับเอาละครับดูดมาหนึ่งทีครับแล้วก็หมาเฝ้าบ้านแมนก็โดนยัดตาเต็มๆครับ1,800,000 damage ครับแต่ไม่สะเทือนเลยนะครับเนื่องจากว่าโกแกสึทางฝั่งของคนจีนเนี่ยแกเล่นมาเป็นสายเขาเรียกว่าสายถึกนะครับผมสายแท้งนะ ในด้านนี้ครับฟินิกแมนครับผงลูกไฟเป็น damage โอ้โห9 ล้าน damage เอาละครับหมาเฝ้าบ้านแมนของ Roy ยังสู้อยู่ปาดมาหนึ่งทีครับ1,400,000 damage ครับตามมาด้วยเจนอสยิงมาอีกหนึ่งครั้งยิงมาหลายดอกแล้วจริงๆ7,900,000 damage ครับเอาละครับด้านนี้เกลเรโกโร่ครับคิวบิกพลังทลายครับ1ทีครับ burn เลือดไปก่อน HP ตรงนี้ครับมิดหลอดแล้วครับตอนนี้ต่อยขึ้นมา1,800,000 damage แล้วฮิวเลือดขึ้นมาครับทางฝั่งโกเกสึอันเป็น skill จากฟินิกแบงของ Roy ครับผงลูกไฟมา1ทีครับ1 ล้าน damage ท่านผู้ชมครับเอาละครับด้านนี้ครับดอ trade ขึ้นไปเหมือนกันครับทางฝั่งของลูกไฟของเขาครับปาดมาหนึ่งทีโอ้โหแรงมาก5,400,000 damage อันนี้เป็น skill จากหมาเฝ้าบ้านแมนจกหน้าโกเกสึเป็น1,300,000 damage ครับตามมาด้วยยิง phase ที่4ครับเจนอสของ Roy ยิง phase ที่4ยิงขึ้นฟ้ามาเรียบร้อยไปแล้วก็เรียบร้อยครับ โอเคครับมาต่อตรงนี้เลยนะครับผมนะเจอกับเอลวินครับอันดับ3ของเซิร์ฟเวอร์ครับท่านผู้ชมครับอันนี้เป็น skill ปาดมาหนึ่งทีนะครับผมเปิดมาก่อน12 ล้าน damage ครับทางฝั่งของ Roy ทัตมากิครับยกขึ้นไประเบิดครับพลังจิตทะลวงมาหนึ่งทีครับ10 ล้าน damage ติด force ทั้งหมด6ตัวละครเหมือนเดิมเลยครับด้านนี้เจนอสยิงคืนไปเหมือนกันป้ามาหนึ่งทีครับ Roy โดนเต็มหน้า52 ล้าน damage ครับโอ้โหเซิร์ฟจีนี่ยิงกันแรงหนักๆมากๆเลยนะครับหลังจากที่มี ultimate skill กับ ตาเฉพาะ3ดาวมาท่านผู้ชมครับ เอาละครับด้านนี้ปาดทัศมกิปังมาหนึ่งที5,800,000 damage ครับบินไปหวันแล้วแล้วก็รอยิง trade คืนมาจังหวะนี้เปิ้งมาหนึ่งที58 ล้าน damage ครับทางฝั่งโกกันซึกับยุงแดงของเขาบินไปเรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมครับแล้วก็เกลโกโร่ครับตีธรรมดาไปหนึ่งทีมีการไล่โจมตีมาจากทางฝั่งของเจนอสครับแล้วทางฝั่งของโกเกซึของ Roy โกเกซึของ Roy เอาเข่าศอกหน้าไปหนึ่งทีครับเรียบร้อยครับ เอาละครับผมด้านนี้ครับหมาฟอร์วันแมนก็ยังยืนได้อยู่นะครับติดไม่ย่อทอครับ ติด force รัวๆเลยนะครับฟินิกแมนไม่ได้ออก skill แล้วก็ปาดหน้าไปหนึ่งทีครับจังหวะนี้4,600,000 damage บินไปเรียบร้อยแล้วลอยโดนยิงคืนมาใน phase ที่2ครับเอลวินยิงไป29 ล้าน damage ทางฝั่งของ Roy ยิงคืนไปบ้านใน phase นี้บินหรือเปล่าบินขึ้นไป9 ล้าน damage บินเรียบร้อยครับ โอเคครับและนี่แหละครับผมท่านผู้ชมครับคือความโหดของจีนอสของ Roy นะครับอาวุธ 4 ดาวนะครับแล้วก็เซ็นนักโทษเต็มๆเลยนะครับสำหรับใครที่ชอบครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์ด้วยนะครับผมแล้วกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับรวมถึงกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปรีวิวแบบนี้นะครับ สำหรับใครที่มีคำถามอะไรนะครับสามารถถามใต้ description ได้เลยนะครับผมแล้วไว้เจอกันใหม่นะครับผมคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนมากครับผมจัดแน่เลยครับจีนอส